สวัสดีครับ เที่ยงนี้กินลีเอ้ย
เฮ้ยกินอะไรดีเฮ้ย
กินอะไรเอ้ย
กินอะไร
เอ้ยเที่ยงนี้กินอะไรดี
เฮ้ย
เราไป
ถูกแล้ว
กันที่ร้านบียำเซ่นะครับ สวัสดีครับ ร้านบียำเซ่ก็เปิดมาสักพักแล้วแหละแต่
เป็นปีแล้วสองปีแล้วมั้ง
เราอยากไปลองรีวิวกันสักครั้งหนึ่งว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากเดิม
ปกติเป็นร้านประจำของไดมอนด์ไม่ใช่เหรอไดมอนด์ไปกินบ่อยเมื่อก่อน
มาดู ใช่ พอรู้ว่าเป็นร้านของไอ้เต้ก็เลยไม่ไปเลย
ไม่ไม่ไปเลย
วันนี้เรามากันสี่คนหัวหน้าเราไม่มา
วัตถุดิบที่นี่เขาก็ดี
ดีครับ แล้ววัต
นี่สดบ่นชิบหายเลยของขึ้นบ่นบ่นบ่นกูขายไม่ได้กำไร
แล้ว วัตถุดิบดีแต่วัตถุสุกไม่ค่อยดี
เน้นดิบเน้นดิบ
เน้นดิบ
มีเดียมแรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ร้านนะเนี่ย
นี่รีวิวให้ดีใช่ไหมเนี่ย
เอ่อร้านอื่นเนี่ยโอ้โหดิบดี
สำหรับคนที่มีเวลาน้อย
พักเพียงหนึ่งชั่วโมง
พักเพียงหนึ่งชั่วโมง
จะทำงานในนิคมหรือในตัวเมืองอยุธยา
จะเป็นพนักงานธนาคารหรือพนักงานออฟฟิศ ก็มาได้นะครับ ชั่วโมงเดียว แต่ร้านเปิด
ตอนหลับ
สิบเอ็ดโมงนะ คือใครพัก สิบเอ็ดโมงก็ทำใจก่อน หรือจะโทรนัดก็ได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ ตรงนี้ เนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะมากินบียำเซ่เนี่ยผมไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วเนี่ย
อ้าว
ทำไมวะพี่
กินอะไรวะ
กินก๋วยเตี๋ยวเลย เรามาถึงแล้วครับกับร้าน
บียำเซ่
สำหรับใครที่มีเวลาพักหนึ่งชั่วโมงอ่ะพี่เจมเหมือนเดิม
สเต็ปเดิมครับผมไม่ว่าจะทำงานในนิคมนะครับหรือว่าเป็นพนักงานโรงงานพนักงานออฟฟิศนะครับในเมืองอยุธยานะครับ
ใช่ โรงงาน ใช่ พักหนึ่งชั่วโมงก็มาที่นี่ได้เพราะตอนนี้เขาเปิดกลางวันก็คือ
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
ใช่ครับก็แน่นอนว่าอารมณ์เดียวกับพวกผมก็คือเที่ยงเนี้ยนึกไม่ออกกินอะไรดีวะ
ใช่ นึกไม่ออกจะกินอะไรดี แต่อยากกินอะไรแซ่บๆก็มานี่กลางวันที่นี่เลย
ใช่ เบื่อ เบื่อกะเพราเบื่อพริกแกงมาครับกินยำกันดีกว่ามื้อนี้ไปฮะ
ใช่ กินยำกินข้าวเหนียวมา โอ้โห แจ๋วเลย มา
เฮ้ยที่นี่ ที่นี่อร่อยนะน้ำลำไย
นี่น้ำลำไยปั่นอร่อยมาก
สามสิบห้าบาทนะฮะ
นี่มีห้องแอร์ด้วยเป็นไง
ใช่ครับชอบเอาดอก็นั่งด้านหน้าครับผม
ใช่ครับ ชอบ indoor ก็นั่งข้างใน
เที่ยงเที่ยงอย่างนี้ก็นั่งข้างในครับเออทางร้านนี่มีห้องแอร์บริการนะครับ
นี่นี่นี่มาดูนี่ก่อนโห
โอ้ดูลำไยฮะ
ดูดิ มาทั้งสวน คอยนวลที่สวนลำไย เอ้ย
เน้น
ดูดิ ลำไยมาทั้งสวนน่ะ
ๆอืม ใส่มาครึ่งโลอ่ะ
แก้วละกี่บาทเอง
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ใช่ครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
ลองกินก่อนเลย
ดูเมนูครับโอ้โห มาครับลองยำหอยนางรมกัน อันเนี้ยเป็นหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราต้องแงะหอยกินใช่ไหมแล้วก็เอาหอมทอดกระเทียมทอดเนี่ยคลุกลงไปแต่นี่เขาเขายำมาให้แล้วครับก็คือใช้สูตรน้ำยำของทางร้านนะครับ
ใช่ อันนี้ไม่ต้องแงะเลย ใช่กินกินกับยอดกระถิ่น
แล้วก็มียอดกระถินมากิน
ทีเด็ด
ลองเลยฮะ
สดนะหอยนางรมสดมาก คือแบบรสชาติกำลังดีอ่ะ
ปังแน่เย็นนี้
เย็นนี้ปั่นแน่นอน นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบอร่อยนะนี่ยำไข่แดงเค็มกับหมูยอ
เป็นเมนูที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายราคาย่อมเยาแล้วก็
ใช่
เชื่อว่า
ไม่แพงอ่ะ
ไม่แพงใช่ไม่แพง
แล้วก็อร่อย
อร่อย
นี่ อืม
ทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ว่าหมูมันหมูมันยอ
อะไรวะเนี่ย เนี่ย คือคอหมูทอดนะครับ อันนี้เขาจะเสิร์ฟมากับกระเทียม กระเทียมเจียวก็ต้องกินกับกระเทียมเจียว กินแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยคือมันละมุนแน่นอน หืม กินกับข้าวเหนียวนะโคตรดีอ่ะพี่เจม
ลองเมนูส้มตำกันบ้างดีกว่ามา ส้มตำของที่นี่แบบน้ำแบบ
ข้นอ่ะ
ข้น
ผมว่าต้องนัวแน่เลย
ดู ดูกุ้งมะละกอเส้นมะละกอที่นี่เส้นสับนะพี่ว่าเส้นสับมันจะอร่อยกว่ามีความตึงกว่าลองดูฮะ
อร่อย ใช่ โอ้โหเสียงกรอบมานี่เลยอะ
สดชื่น
ของจริง
เสียงคนตีกลองแบบมุ้ง
ติดโป๊ะติดโป๊ะติด
อร่อยครับแซ่บกินแล้วสดชื่น เส้นกรอบมาก
นี่ที่ว่าโอ้โหดอกอัญชันทอด
ออร์แกนิก
ใช่เมนูออร์แกนิก อัญชันเนี่ย
ปลูกปลูกเองหลังบ้าน
เขาปลูกเอง บอกเลยว่าปลูกเอง นี่
เป็นน้ำยำใช่ไหม
นี่เลยนี่เลยกุ้งเลย มาครับ
ข้าวทองครับนี่
อือหือ
ไง
นี่อ่ะ
กินเปล่าๆพอดี
กรอบอ่ะ อือหือ ฮะ
อืม มันกรอบข้างในนุ่มๆ
ใช่น่าอัญชันนี่แบบ
เฮ้ยมันกินอร่อยนะไม่มีรสขมไม่มีรสอะไรเลย
อืมไม่ไม่มีขมเลย กินง่ายขนาดผมไม่เคยกินนะ
อืม
อันนี้ขนาดผมไม่เคยกินผมยังกิน
โอ้โห
โอ้
ลาบกุ้งสด
นี่ เมนูใหม่อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ลาบ
ลาบกุ้งสด
อืม ลาบกุ้งสดนะครับมะนาวมาเป็นแว่นๆมาเลยที่นี่ใช้มะนาว แท้ๆนะครับดูกุ้งความใส
อืม
หยิบให้ดูดีกว่าอ่ะเอาง่ายๆเลยนะดูความใสของกุ้งครับ ใสปิ๊ง
คือ สดแน่นอนอ่ะ
หย่อนลงเลยดีกว่า อืม ลาบ ใส่ข้าวคั่วหมูหอมเลยเฮ้ยอันนี้ดีจริงๆลองดู
เขาจะไปหาวัตถุดิบสดๆมาในทุกเช้าคือทุกอย่างเนี่ยจะไม่มีค้างคืน
อันนี้ดี
ของที่เนี่ย
ลองเลยลองเลย
นี่เลยโอ้โห
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ลงท้อง
อืม
กุ้งมันสดอะหวาน
อืม อืมโคตรดีผมกินยำบ้างดีกว่าอันนี้เป็น ยำปลาหมึกสะดุ้ง
ครับ
มาครับ
ปลาหมึกจากทะเลแคริบเบียน
มาครับ อืม อืม ปลาหมึกสดมาก เด้งมาก ยำเนี่ยรสชาติกำลังดี
ผมลองนี่ดีกว่า
นี่ว่ะ
ยำคอหมูทอดครับแล้วก็เขาจะมี สายบัวให้มาด้วย
คือสังเกตยำทุกจานนะพี่เจมส์เขาจะมีสายบัวเนาะ
ใช่มันจะได้ความกรอบใช่แล้วก็ในสายบัวเนี่ยสังเกตด้านในมันจะเป็นเป็นโพรงใช่ป่ะน้ำยำมันเข้าไปข้างในแล้วกินแล้วแบบมันเข้ากัน
มันเป็น signature ของยำเขา อ๋อแล้วมันมันจะแตกอ่ะ
อืม
โอ้ย
น้ำน้ำยำเขาแซ่บอะ
อืม
แล้วหมูมันแบบ อือหือต้องลองครับต้องกัดเลย
นะ นี่ดีกว่าเอาบ้าง ผมไม่ชอบกินนี่ มาครับ หืม
เนาะ ของดีอ่ะ
อ่า ลองแซลมอนมั่ง เนี่ยผมชอบกระเทียมแบบนี้มากเลยอะเด็ด
อื้อหือกัดเยอะๆพริกก็ไม่ได้เผ็ดมาก
กินเลยเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไม่เผ็ด อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดมา
ล้นล้น
ดูดิดูดิ โอ้โห
รวด
อื้อหือ อื้อหือ ดีอ่ะ
นี่
ดีมาก
คือเซตหนึ่งเนี่ยเหมาะกับคนหนึ่งเนาะอิ่มพอดีเพราะมันมีข้าวข้าวนี่ก็ข้าวนี่ถ้วยใหญ่ๆเลย
ใช่
ได้เครื่องดื่มเย็นๆนะฮะเข้ากันดีจัง
ใช่ very good อ่ะมา
ผมสงสารตากล้องว่ะลุยกันเลยดีกว่าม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 า
Your chaos is beautiful. Just when I get comfortable, tie a string all over my home. Drive me till I'm miserable. We both know it's
ก็วันนี้ก็กินกันอิ่มแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังกลับเข้าทำงาน ร้านบียำเซ่เป็นไงบ้างพี่เจมส์โดยรวม
แซ่บครับ Very good.
Very good
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ บียำเซ่ยังสั่งได้ทางออนไลน์
ใช่
แน่
คือถ้าใครกลัวว่ามากลางวันแล้วคิวจะเยอะ ผมแนะนำให้โทรสั่งก่อนก็ได้ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องของพวกเราด้วย โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ นะครับ อยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาคุยกันดีกว่า แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เอาไว้ให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับพวกเรา โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ บ๊ายบาย